ทำอะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่างเป็นคนโชคดีไม่เดินหลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีคิดถูกวิธีแบบมี อี คิว และง่ายง่ายชิวชิวขอโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยน้ำเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจแล้วมีสุขอุรา เบิกบานใจเป็นสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ความทำให้ลัง ให้ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเองแต่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขา เฮ้ย ขอให้รวย ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยในเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจเรามีสุขอุรา เบิกบานใจติดสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ความคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขาเฮ้ เฮ้ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังนะไม่มีได้ความคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่ เซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
อย่าใจกระจอก
กลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ มาเจอกับครูนกสวยนะคะ หรือมิสแกรนนั่นเองนะคะ โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ สถานที่สวยๆนะคะ จากครูเอย่านะคะ ขอบคุณแอดมิน ขอบคุณโลกออนไลน์นะคะ <laughs> นะคะ ตื่นเต้นมากๆนะคะ วันนี้นะคะ โคตรโชคดีเลยนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะ Day สองในการบอกเลยว่าสุดยอดคลิปนะคะ ขนาดคุณนกเองนะคะ แบ่งปันยังตื่นเต้นเลยนะสร้างเขาเรียกว่าจุดประทัดในหัวใจสร้างผลลัพธ์ให้ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรานะคะ Day ที่สองค่ะ โอ้โห ต้องบอกก่อนว่าครูนกเนี่ยครูนกหรือว่ามิสแกรนนะเป็นเป็นฉายาที่ครูเอยาตั้งให้นะคะ ที่แบบ <coughs> นะครูนกเองเป็นคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ สัญญาณดีมาก โอเคชัดแล้ว <laughs> ชัดเจนใช่ไหมคะ ค่ะ <laughs> สงสัยจะเป็นกับสัญญาณโทรศัพท์ของดิฉันนะคะ <laughs> จุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรานะ คุณนกเองนะคะ อดีตพยาบาลค่ะทำงานประจำมา สิบ ปีค่ะ คุณนกได้เรียนรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เมื่อ สาม ปีที่แล้ว แล้วนกก็ได้ตื่นรู้กับคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตาค่ะนะตอนที่เข้าไปดูคลิปครูสิตานะครูบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตให้ไปดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน นกก็ตามหาคลิปนั้นเลยค่ะ พอได้คลิปนั้นตั้งใจดูค่ะ แล้วตื่นรู้กับ day หนึ่งเนาะครูนกเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วทำจริงเนาะก็ดูแล้วก็ มันตื่นรู้กับการขอบคุณขอโทษร่างกายเนาะเฮ้ยแบบเพราะเราไม่รู้อะไรเนาะที่ผ่านมาเราเคยปล่อยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก ซึ่งมันก็เป็นจริงอะซึ่งเราก็กลับไปย้อนว่าเฮ้ยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันคืออะไรนะคะเขาบอกว่ามันเป็นกฎระดับโลกค่ะ นกได้ไปดูภาพยนตร์ The Secret อ่าภาพยนตร์ The Secret เป็นภาพยนตร์ของรอนดาเบิร์นค่ะ นกไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม มันทำให้นกตื่นรู้มาก และมันอดไม่ได้ค่ะ นกจะตั้งกล้องไลฟ์สดออกมาแบ่งปันให้กับผู้คน เนี่ยคือจุดประกายในการลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ของนกค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงของครูนกเลยนะคะตอนนั้นยังเป็นชื่อนกสวยอยู่นะคะอ่ามันน่ามันโหนกมากนะคะ ตั้งแต่รู้กฏจักรวาลมาเลยค่ะ <laughs> มันทำให้นกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พอครูนกเรียนรู้กฏจักรวาลอ่า เรียนกฎระดับโลกนี่แหละนะคะมันตื่นรู้และก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะว่าฉันเนี่ยขอเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตนะเพื่อที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนรู้ไหมว่านกได้ผลลัพธ์ตั้งแต่เดย์หนึ่งที่เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาค่ะมันเปลี่ยนอารมณ์ได้ค่ะเปลี่ยนความรู้สึกทำให้จากคนที่อารมณ์หงุดหงิดอะและเป็นคนที่มีความสุขร่าเริงเบิกบานบอกเลยว่านกดูยี่สิบเอ็ดวันจบนะคะจบนะคือดูวันละหนึ่งคลิปนะติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันนกได้ ดี เอ็น เอ ใหม่ค่ะได้เป็นคนใหม่ในร่างเดิมหรือจะเรียกว่าตายแล้วเกิดใหม่ในร่างเดิมก็เป็นไปได้นะเพราะแบบมันไม่เหลือค่าความเป็นคนเดิมของของนกแล้วอะเมื่อย้อนไป สามสี่ ปีย้อนหลังนกยังเป็นคนที่ซีเรียสอยู่เลยอะเป็นคนที่แบบจริงจังนะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากหงุดหงิดง่ายอารมณ์แบบฉุนเฉียวง่ายเพราะเราปลูกฝังกับงานประจำนะคะงานที่มันมีแต่ความเครียดแล้วเราก็จริงจังกับการทำงานมากแล้วนกก็เปลี่ยนชีวิตบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีชีวิตใหม่นะฉันอยากจะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะเราแบบขอกำหนดชีวิตเอง นะคะพอรู้กฏจักรวาลนกก็บอกตัวเองแบบนี้แล้วชีวิตมันก็เปลี่ยนค่ะมันเปลี่ยนไปทีละองศาจากการที่เราอนุญาตตัวเองดูวันละคลิปวันละคลิปวันละคลิปพอยี่สิบเอ็ดวันนกก็เปลี่ยนชีวิตเลยคุณรู้ไหมว่า จุดประกายในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของนกคือการออกมาให้น่ะการออกมาให้เรื่องราวดีๆกับผู้คนวันแรกที่ตั้งกล้องไลฟ์สดไม่มีคนดูค่ะนะคะส่วนมากจะเป็นเพื่อนที่อยู่เป็นเพื่อนพยาบาลด้วยกันที่ดูค่ะแล้วเขาก็หัวเราะเขาก็ขำเขาก็บอกว่าเรา เป็นบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคนก็ตลกกับสิ่งที่นกทำค่ะแต่นกก็ไม่เคยหวั่นไหวกับคนที่เขามาขำมาหัวเราะมาดูถูกเราสิ่งที่นกทำคือคุณนกรู้สึกมีความสุขกับการได้ออกมาบอกต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนเนี่ยนกเริ่มเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะตั้งกล้องไลฟ์สดบอกความรู้สึกบอกว่าเฮ้ยฉันเรียนยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยฉันรู้กฎระดับโลกเนี่ยฉันได้อะไร เก็ตไหมมันเป็นการทำให้นกแบบเหมือนกับว่าเฮ้ย การขอบคุณร่างกายเนี่ยนกเป็นพยาบาลเนาะขอบคุณร่างกายซึ่งจริงๆเราก็ต้องขอบคุณร่างกายนะเพราะถ้าเราไม่มีร่างกายเนี่ย ก็ไม่มีเราไงนะเราเป็นหมอพยาบาลนะเรานี่เห็นความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยทุกวัน เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีที่เรายังไม่ตายนะคุณนกก็เริ่มเห็นข้อดีของการมีชีวิตอยู่เห็นข้อดีที่เราเกิดมาเพียบพร้อมเกิดมาครบสามสิบสองประการนกเริ่มเห็นข้อดีของตัวเองนะจากการที่ดูคลิปครูสิตาซึ่งเราคิดไม่ได้ไงเราไม่ได้โทษใครค่ะซึ่งในอดีตนกไม่รู้ว่าจะคิดแบบไหนต้องวางเป้าหมายยังไงเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยคือคลิปคลิปของครูสิตานะมันเป็นเหมือนกับเปลี่ยน mindset มันทำให้นกแบบ ตื่นรู้ว่าเฮ้ยเราต้องตั้งเป้าหมายให้ให้กับชีวิตนะพอนกตั้งเป้าหมายว่า เนี่ยฉันจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ฉันอยากเป็นนักธุรกิจฉันอยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านฉันอยากจะมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านเนี่ยฉันต้องทำอย่างไร อ๋อ ก็ไปดูคนที่เขาสำเร็จค่ะ คุณนกไปดูคนที่เขาสำเร็จก่อนนะคะก็ดูครูสิตานะคะดูคนที่เขาสำเร็จในโลกออนไลน์รู้ไหมว่ามันเป็นหลักฐานที่มา support มาสนับสนุนในเป้าหมาย นกยังไม่ลงมือทำนะคะตอนนั้นนกเรียนก่อนนกดูครูสิตาแล้วก็ก๊อปปี้คนสำเร็จแกะรอยคนสำเร็จ ครูสิตาสอนไว้ว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากเก่งด้านไหนคุณก็ไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านนั้นนะคะแล้วนกก็เป็นพยาบาลใช่ไหมตอนนั้น เขาบอกครูบอกว่าถ้าอยากสำเร็จนะอยากรู้ว่างานที่เราทำเนี่ย นะมันเป็นยังไงมันสำเร็จยังไงให้ไปดูรุ่นพี่เราก็เห็นรุ่นพี่เราแล้วเราก็ไม่อยากมีชีวิตแบบแบบรุ่นพี่อ่ะเราอยากจะมี passive income อยากจะมี passive life อ่ะเออ เราปรารถนาชีวิตแบบนั้นมากกว่าแล้วนกก็ไปตามหาอีกค่ะไปส่องนะคะไปไปไปส่องขยายนะไปดูคนที่เขาสำเร็จในงานออนไลน์เฮ้ยครูสิตาจากคนติดลบสิบล้านอะ แล้วขึ้นมามีร้อยล้านภายในเจ็ดเดือนแล้วสามเดือนปลดหนี้ได้สิบล้านเฮ้ยมันเจ๋งว่ะนกก็เลือกครูสิตาค่ะเป็นไอดอลค่ะเป็นบุคคลต้นแบบเป็น mentor นกก็ก๊อปปี้ครูสิตาแล้วก็ทำตามที่ครูสิตาสอนเลยในตอนนั้นนะคะตอนนี้ก็ทำมันคือการจุดประกายในการเปลี่ยนชีวิตของนกเลยนะแล้วคุณรู้ไหมว่าวันนี้ ถ้าเราไม่อนุญาตตัวเองค่ะครูจะสอนดีแค่ไหนนะคนรอบข้างจะสนับสนุนเราดีมากแค่ไหนแต่ตัวเราไม่อนุญาตตัวเองก็ไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตหรอกค่ะ มันต้องเกิดจากที่ตัวเราอนุญาตตัวเองนะคะมันต้องเกิดจากตัวเราเองเป็นคนแบบ กระเสือกกระสนที่จะเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนกบอกเลยว่านกอยากจะเปลี่ยนชีวิตอะนกไปดูครูสิตานะเรียนคลิปโอ้โหวันหนึ่งสามคลิปสี่คลิปทั้งๆที่ยังทำงานประจำนกเอาเวลาว่างนะคะไปเรียนคลิปค่ะ เอาเวลาที่เราไม่ได้ทำงานแล้วแหละไปเรียนคลิปมาไลฟ์สดอะตั้งกล้องไลฟ์สดทั้งๆที่ไม่พร้อมเลยไปดูนะคลิปย้อนหลังนกนะตอนนั้นนกเปิดคลินิกค่ะนกก็ตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่ที่คลินิกของตัวเองนะใส่ชุดหมอนะคะแล้วก็ไลฟ์สดแบ่งปันกฏจักรวาลค่ะแบ่งปันการขอบคุณการขอโทษร่างกาย นกก็เริ่มทำทั้งๆที่ไม่พร้อมหรอกทำแบบเป็นเราให้มากที่สุดทำ ด้วยความสุขอะแล้วปรากฏว่าชีวิตนะคะมันก็ happy ขึ้นนะอืมแล้วนกก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำมากขึ้นค่ะรู้ไหมว่าชีวิตนกนะคะเปลี่ยนมากขึ้นมากขึ้นนกเรียนกับคนสำเร็จไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยค่ะ <laughs> อาจจะเป็นกับสัญญาณเน็ตของคุณนกนะคะขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วนกก็ตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่นะ นกเอาเวลาว่างนะคะเวลาว่างแต่ก่อนเนาะทำงานประจำเนาะถ้าว่างปุ๊บจับกลุ่มเมาส์มอยค่ะนินทาคนนั้นคนนี้ค่ะแล้วก็จับกลุ่มเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ช้อปปิ้งของอะไรเงี้ยช้อปปิ้งของแบรนด์เนมแล้วก็นะคะเอาเวลาแบบไปดูข่าวไปดูละครน้ำเน่าไปดูซีรีส์แต่ก่อนเป็นแบบนั้น <laughs> นะคะ พอเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆเนี่ย นกยกเลิกแบบเดิมนะคะนกไม่ทำอันเดิมเลยไม่ทำแบบเดิมให้สัจจะกับตัวเองอะว่าฉันจะเปลี่ยนชีวิตน่ะไม่อะฉันไม่อยากจะมีชีวิตแบบรุ่นพี่ของฉันน่ะ เออฉันอยากจะมีชีวิตแบบแบบครูสิตาแบบ passive income แบบโอ้โหซื้อบ้านเงินสดรถเงินสดโอ้มีธุรกิจขึ้นร้อยล้านหุ้ยแบบเนี้ยแล้วมีความสุขแบบ ช่วยเหลือผู้คนน่ะฉันชอบแบบเนี้ยเพราะพยาบาลเขาปลูกฝังการช่วยคนอยู่แล้วค่ะแล้วเราก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้ว มัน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 เหมาะเจาะมากกับการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตรู้ไหมว่านกออกมาให้ให้ให้นกแกะรอยครูสิตานะครูสิตาออกมาไลฟ์สดใช่ไหมนกก็ทำแต่งหน้าไลฟ์สดใช่ไหมนกออกมาไลฟ์สดแต่งหน้าเนี่ยทั้งทั้งที่ <laughs> บอกเลยว่าไม่ได้พร้อมอะไรเลยนะ กรีดตาก็ไม่เป็นค่ะนกเรียนกับครูสิตาเรียนกับครูเอย่านี่แหละกรีดตาเป็น แต่งหน้าเป็น เห็นไหมมันทำบ่อยอ่ะจนมันเกิดความชำนาญนี่คือคีย์เลยนะคะหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันทำไม่เก่งฉันไลฟ์สดไม่เก่งฉันพูดไม่เก่งเพราะคุณไม่ได้ฝึกไง ที่คุณบอกว่าคุณน่ะไม่เป็นเพราะคุณอยากยังไม่เข้าใจไง คุณทำเลยค่ะคุณทำไปเลยมันจะเกิดการเรียนรู้เองนกทำทั้งๆที่ไม่พร้อมนั่นแหละทำแบบผิดๆถูกๆทำแบบงูงูปลาปลาค่ะออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันพูดผิดพูดถูกอ่ะพูดภาษาไทยตกภาษาอีสานเป่าไทยตกเล่านะนะแล้วนกก็ยังพูดอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกนกไลฟ์สดไปขนตาหลุดไปค่ะไลฟ์สดไปค่ะ อ่าอ่าอะไรนะบิดผมน่ะหลุดก็มีคุณไปดูคลิปนกย้อนหลังเมื่อ สองสาม ปีนกแบ่งปันมาสามปีค่ะนกยืนหยัดการให้อ่ะ ยืนหยัดการให้ด้วยหัวใจเพราะอะไรเพราะนกอธิษฐานจิตขอเปลี่ยนชีวิตเพื่อช่วยคนเพราะนกน่ะเสกกำไรได้นะคะ เยอะมากจากการขายออนไลน์เอาเงินเนี่ยไปลงทุนไปลงคอร์สนะคะที่มันได้คีย์พิเศษอ่ะเยอะเลยบอกว่าฉันไม่อยากให้ความรู้มันตายไปกับฉันน่ะฉันอยากจะเอาความรู้ที่ฉันได้รับมานี่ให้กับผู้คนจังเลยอ่ะแล้วนกก็เปลี่ยนชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคือรู้สึกว่าจักรวาลให้นกเยอะมากค่ะ ให้นกได้มีความสุขคือเอาง่ายคือมั่งคั่งทั้งหกด้านของชีวิตอ่ะ รู้สึกขอบคุณตัวเองอ่ะที่ตัดสินใจเลือกแลกลุยอ่ะคุณนกตัดสินใจนะอนุญาตตัวเองด้วยอ่ะ อนุญาตเองคนรอบข้างไม่มีใครเห็นด้วยค่ะคุณนกเชื่อคนสำเร็จเชื่อคนที่มีผลลัพธ์ คุณนกไม่ได้เชื่อฟังพ่อกับแม่ค่ะไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นลูกไม่ดีนะคะพ่อกับแม่เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือท่านก็ยัง ยังเป็นแบบนั้นถ้าเราเชื่อเราก็คงมีชีวิตแบบเดิมนะคะเราเราก็คงมีชีวิตแบบเดิมก็คงเป็นแบบเป็นข้าราชการทำงานเราไม่ได้ว่าเราไม่โทษใครแต่เราขอเลือกเอาชีวิตแบบนี้เราเป็นคนเราเป็นคนกำหนดเราเป็นผู้เลือกเข้าใจไหมพอนกรู้จักกฏจักรวาลนกเปลี่ยนวิธีคิดได้อะค่ะ นกหาเหตุผลมาสนับสนุนว่าร้อยล้านมันเป็นไปได้ถ้าฉันยังทำงานประจำอยู่ร้อยล้านไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนเพราะงานประจำมันมีเพดานเงินเดือนไง มันไม่มีคน คนรวยที่ไหนเขารวยกับงานประจำไงเขารวยกับธุรกิจอะ ส่วนมากเราเห็นว่าคนที่เขารวย เขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำเป็นเจ้าเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เออ เราก็ตอบตัวเองได้เฮ้ย ถ้าฉันจะมีร้อยล้านฉันยังรับเงินเดือนเดือนละสองหมื่นเนี่ย แล้วก็ทำงานเช้าทำงานเยอะมากแต่รับเงินเดือนเท่าเดิมเนี่ย ทำกี่ปีใช่ปะฉันถึงจะมีร้อยล้านใช่ไหมเกษียณก็แค่หกสิบปีตอบตัวเองได้ คุณนกตัดสินใจเลยโอ้ยออนไลน์ยุคนี้โชคดีที่เราแบบมี มีครูสิตาที่คอยออก คือ ให้ให้แนวคิดของเราอ่ะคือครูอ่ะคนที่เขาสำเร็จเขาลองผิดลองถูกมาเยอะใช่ไหมแล้วเขาก็ทิ้งลองผิดเหลือไว้แต่ลองถูกค่ะ ก๊อปปี้เลยแล้วก็ทำตามเดินทำตาม เขาบอกซ้ายเราซ้ายไปขวาเราขวาค่ะเขาออกให้ไลฟ์สดทำออกให้แบ่งปันเขียนใบสั่งจักรวาลทำทำทุกอย่างค่ะแล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตจริงๆ คือความสำเร็จของแต่ละคนอ่ะ มันมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเชื่อมั่นว่าฉันมาถูกทางแล้ว นกจะตอกย้ำกับตัวเองอย่างนี้นะฉันมาถูกทางแล้ว ฉันฉันโคตรเก่งโคตรสุดยอดถ้าคุณไม่ให้พลังตัวเองแบบนี้คุณจะจุดประทัดในหัวใจคุณไม่ได้คุณจะไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตคุณได้ นกสร้างพลังให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ชมตัวเองค่ะโอบกอดเองบอกรักตัวเอง ทำจนแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขอะนกให้ตัวเองก่อนเลยนะอันดับแรกนะคะให้ตัวเองได้มีความสุขก่อน พอเรามีความสุขเราก็สามารถส่งต่อความสุขให้กับผู้คนได้เราต้องเป็นมันก่อนอะเราต้องรู้มันก่อนอะเราถึงจะส่งต่อให้กับผู้คนได้ นกก็ทำค่ะทำทำทำเยอะมากกล้าบอกว่าเฮ้ยฉันทำ คือ เราออกมาไลฟ์สดออกมาทำแพ็คของส่งของทำค่ะ มันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆขอแค่คุณอย่าหยุดในการลงมือทำ อย่าเปลี่ยนที่ล้มเหลวอ่ะก็ทำมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ นะคุณไปดูคนสำเร็จดูคนที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเรานกโชคดีที่นกอยู่ในดงคนสำเร็จนกอยู่กับครูเอย่าค่ะนกอยู่กับ แม่จิตอยู่กับจิตเจริญอยู่กับคนรวยอ่ะคือเป็นความโชคดีค่ะของครูนกนะเป็นความโชคดีนกจะนกจะเป็นคนที่ตอกย้ำตัวเองว่าคือรู้ตัวเลยว่าฉันเป็นคนโชคดีอ่ะ นะ นกเป็นคนโชคดีใครบอกเฮ้ยนกโชคปุ๊บใครมาใครบอกฉันเป็นคนโชคดีคือรู้ตัวเลยว่าฉันเป็นคนโชคดีตอกย้ำแบบนี้บ่อยมาก จริง แล้วพอพอเราตอกย้ำว่าเราเป็นคนโชคดีอะพลังมันเกิด ฉายานกจะเป็นแบบมิสแกรนด์บ้างนะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแบบ <laughs> no care no สน มีคนแบบดูถูกนกเยอะพูดให้นกเยอะเฮ้ยเนี่ยเหรอสวยเฮ้ยนี่เหรอแบบมันหน้ามันโหนกไปแล้วนะแกเนี่ยเฮ้ยแบบถอนขนจักแร้บ้างนะเฮ้ยแบบเดินให้มันถูกบ้างอะไรเงี้ยโดนไหมโดนเยอะค่ะคำเหน็บแนมคำคำแบบตลกอะไรพูดที่พูดให้กับเราค่ะแต่นกไม่ได้สนใจ นกก็อยู่ในโลกของตัวเองค่ะนกกลับรู้สึกว่าคนที่มาพูดให้กับเราอ๋อเขาสนใจฉันเหรอโอ้แสดงว่าฉันมีดีนะเขาถึงมาคุยมามาหยอกมาล้อมาพูดตลกกับฉันโอ้ยดีดีดีเออพูดมาเลยไม่โกรธอ่ะ มันเป็นความสุขของเขาที่เขาพูดก็ให้เขาพูดไปเออนะคะถ้าเขาพูดแล้วเขามีความสุขก็แล้วแต่เขาเราก็อยู่ในโลกของเราอันไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่เราก็ไม่รับ อืมเนี่ยมันจึงทำให้นกแบบเอาชนะทุกปัญหาทุกอุปสรรคเอาชนะ ทุกอย่างได้อะเพราะการที่นกร่าเริงเบิกบานไง การที่เราร่าเริงเบิกบานเนี่ยมันมันเอาชนะเจ้ากรรมนายเวรได้อยู่แล้วเพราะ เพราะอดีตเนี่ยนกแบบเป็นคนที่เศร้าง่ายอยู่แล้วนะเป็นคนที่แบบเครียดง่ายนะคะถ้างั้นถ้าเราแบบว่า ถ้าเราแบบว่าพลังงานอ่อนอะไรเนี้ยไม่ได้อะเจ้ากรรมนายเวรจะเอากลับไปกิน <laughs> ไม่ได้เราจะเศร้า เศร้าโศกหรือว่าพลังงานอ่อนไม่ได้ไงนกก็เลยแบบต้องแบบใส่พลังให้กับตัวเองตอกย้ำว่าฉันคือคนโชคดีฉันโคตรเก่งโคตรเจ๋งโคตรสุดยอดแล้วก็นี่แหละค่ะจึงทำให้นกแบบไปต่อในด้านดีได้เสมอ คุณนกเป็นคนที่สั่งจักรวาลพูดแล้วเป็นจริงปากวาจาปากกาสิทธิ์มากเลยนะ ตอนที่นกยังทำงานประจำ เพื่อนๆนะคะรุ่นพี่นะคะเขาสอนในคอร์สปั้นรากหญ้านกเห็นภาพตัวเองว่าฉันได้ไปสอนปั้น ฉันได้เข้าไปสอนคอร์สปิด เพื่อส่งต่อให้กับผู้คนนกสั่งจักรวาลไว้แบบนี้แล้วก็เขียนไปสั่งจักรวาลไว้แล้วเห็นภาพว่าตัวเองได้แต่งตัวสวยๆไลท์กล้องใหญ่ แล้วเข้าไปสอนในคอร์สปิดแบบนี้ นกสั่งจักรวาลไว้หมดค่ะนกนำร่องจักรวาลไว้หมดแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงมันจึงไม่แปลกค่ะนกรู้ตัวอยู่แล้วอ่ะเพราะฉันสั่งมาฉันเสกมามันจึงเกิดขึ้นอย่างง่ายๆสบายๆทุกอย่างผลลัพธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเกิดจากการที่เราสั่งเกิดจากการที่เราเสกค่ะ ทุกๆผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการกระทำของเรากรรมก็คือการกระทำ นั่นเองฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้อนาคตคุณเป็นอย่างไรดูที่การกระทำความรู้สึกอารมณ์ในตอนนี้เพราะมันส่งผลต่ออนาคตนำร่องไว้เลยถ้าคุณปรารถนาอะไรคุณพูดนำร่องวันนี้ถ้าคุณอยากจะจุดประทัดในหัวใจคุณให้มันยิ่งใหญ่ ใส่พลังให้ตัวเองเยอะๆค่ะบอกเลยว่าฉันมาเพื่อชนะ เออประกาศชัยชนะให้กับตัวเองเลยว่าฉันมาเพื่อชนะฉันคือ number one วันนี้คุณนกได้ตัดสินใจเลือกแลกลุยกับความสำเร็จของตัวเอง คุณนกมีสิ่งเดียวที่ต้องทำคือเดินหน้าลุยอย่างเดียวค่ะเดินหน้าลุยอย่างเดียว ล้มก็ต้องลุกค่ะ เช็ดร้องไห้ก็ต้องรีบเช็ดน้ำตาค่ะเจอปัญหาและอุปสรรคเท่าไหร่มึงก็ต้องไปให้ได้มึงก็ต้องข้ามมันให้ได้ มึงต้องลุยแม่งอย่างเดียวจะเป็นน้ำจะเป็นทะเลจะเป็นไฟภูเขามึงก็ต้องข้ามมันให้ได้มึงก็ต้องลุยมันให้ได้เพราะเราประกาศชัยชนะเรียบร้อยแล้วว่าเราคือ number one เก็ตไหมนั่นแหละนะคะสุดยอดคลิปมาก นี่คือคีย์ของคุณนกนะคะเออนะคะคุณนกเปลี่ยนชีวิตมาเพราะการให้เพราะการมีความสุขร่าเริงเบิกบานและยืนหยัดในการลงมือทำนะคะยิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นจักรวาลจะมอบของขวัญให้กับเราในทุกๆวันค่ะมาในทุกรูปแบบเลยการเงินการงานความรักสุขภาพความสุขในจิตใจและการแบ่งปันคืนสู่สังคมยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมีถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะคะดูวันละหนึ่งคลิปติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันและ ดูคู่กันกับคลิปปัจจุบันนะคะจะเปลี่ยนชีวิตเร็วมากๆแล้วก็ดูภาพยนตร์ The Secret แล้วคลิปนิวรอนนะคะสำหรับวันนี้คุณนกขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวกลับไปย้อนทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากสำหรับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ